สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารและพนักงานทุกท่านนะครับ จากโครงการ ฟินดี Happy Life นะครับ ตอนนี้อากาศ ค่อนข้างหนาวเย็นนะครับ แม้แต่ตอนเที่ยงก็ยังรู้สึกเย็นนะครับ เดินมาตรงทางเดินก็ยังต้องสวมเสื้อกันหนาวนะครับ สำหรับโครงการฟินดีนะครับ วันนี้เรามากันสั้นๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านที่ต้องการลุ้นรางวัลนะครับ ห้ารวมรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ ไปสมัครลงชื่อลงทะเบียนได้ที่แผนกบุคคลนะครับ สำหรับท่านที่สมัครไปแล้วนะครับจำนวน ยี่สิบสี่ ท่านนะครับ ท่านสามารถเริ่มลงโพสต์ในโซเชียลมีเดียได้เลยนะครับ แล้วก็ลงใส่แฮชแท็กอะไรต่างๆให้ถูกต้องด้วยนะครับ เพราะว่าคะแนนก็จะเริ่มนับไปเรื่อยๆนะครับ ให้เริ่มลงได้เลยนะครับ เริ่มแชะแชร์นะครับ กดไลค์ส่งกันไปทอดๆนะครับ วันนี้ มาฝากกันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ